เจอคนที่เจ็บ มันทรมานในใจ ประกันสังคม มันเอาไม่อยู่ จากคนที่ไม่เคยสนใจประกัน เหตุการณ์ทำให้เราต้องเปลี่ยนมุมมอง เมื่อเจอคนที่เจ็บ มันทรมานในใจ ประกันสังคม มันเอาไม่อยู่ ถ้าวันนั้น ฉันยอมเลือกประกัน แล้วก็ซื้อ ประกันฉันคงไม่เจ็บ เมื่อต้องเห็นคนที่รักกัน ต้องนอนเจ็บไปวันวัน หากวันนั้น ฉันยอมก็คงจะดี มันคงดี ถ้าเธอได้รักษามัน ไม่ต้องรอนานอย่างนี้เลย ไม่รู้ผ่าตัดเมื่อไหร มันเจ็บอยู่ในใจ ต้องยอมรับมัน
นี่คือเรื่องจริงนะคะ การที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องของค่ารักษา ยิ่งทำให้เราตัดสินใจได้รักษาเร็วมากขึ้น ป่วยวันนี้ก็รักษาวันนี้ ไม่ต้องรอคิว ที่ไม่รู้จะได้รักษาเมื่อไหร่ หนึ่งวินาทีก็มีค่านะคะ ยิ่งเราได้รักษาเร็ว โอกาสหายก็จะมีมากขึ้น นี่คือส่วนหนึ่งที่ส้มชวนคิด อยากจะแชร์ค่ะ